กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพากิน Channel เด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง คนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องจ้า ซึ่งมื้อนี้สาวน้อยก็สิพาพี่น้องมากินอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า พาพี่น้องมากินก้อยเนื้อเนาะ ซึ่งสาวน้อยก็อยากกินมาโดนแล้ว แต่ว่ามันแพงพี่น้อง ซี้นโลละ 300-400 เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสเนาะ วันหยุดนำแล้วก็ฉลองได้พิณนำพี่น้อง ซึ่งสาวน้อยก็ได้เอาเลขรหัสพิณน่ะ สามตัวท้ายนะพี่น้อง ไปซื้อลอตเตอรี่บัดนี้ สาวน้อยซื้อมาสามใบ แล้วก็แบ่งให้หมู่ใบหนึ่งพี่น้อง สาวน้อยก็เลยได้เอาเงินส่วนนี้อะมาซื้อเนื้อมาเฮ็ดก้อยกินพี่น้อง เพราะว่าอยากมาโดนแล้ว ถึงสิว่าในความโชคร้ายมันก็มีความโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า 2-3 มื้อนี่อะ โทรศัพท์ก็ตกน้ำพอดีพี่น้อง คักเนาะ ดีที่ว่าได้กรอกรหัสพินไปแล้ว โทรศัพท์เครื่องนะฮะ เครื่องหลักนะเนาะพี่น้อง ก็ตกน้ำ ปั่นน้ำอยู่ดีๆ เนี่ยล่ะพี่น้อง มันไหลลงมาตกถึงนมพี่น้อง มันถึงน้ำเปล่ามันก็สิบ่หนัก อาการหนักปานนี้ดอกพี่น้อง เพราะมันถึงนมบัดนี้มันเหนียวพี่น้อง ตายพี่น้อง ดับอนาถเลย ตอนนี้ยังอยู่อันร้านซ่อมอยู่เลย ยังบ่ได้ไปเอาเทื่อ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะไปซ่อมมาแล้วพี่น้อง ไปซ่อมมาเสีย 800 เนาะ เอามาแล้วเล่นได้จักหน่อยหนึ่งแบบนี้ มันก็ดับไปเลยพี่น้อง ก็เลยเอากลับไปร้านคือเก่า ตอนนี้ยังอยู่ร้านยังไม่ได้ไปเอาพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง ในความโชคร้ายมันก็มีความโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่คิดดอกว่าสิ <laughs> เอาเลขรหัสพินไปซื้อลอตเตอรี่ก็สิถืกเนาะพี่น้อง ดวงเนาะ ก็ขอบคุณ ก็อยากขอบคุณพี่ๆ ทุกคนเนาะ ที่เฮ็ดให้สาวน้อยมีมื้อนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนทุกกำลังใจเนาะ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว ข้อยได้เงินจาก YouTube เลยเด้อพี่น้อง ผู้ใดได้หรือยัง สาวน้อยได้เลยเด้อพี่น้อง เดือนแรก <laughs> ได้พิณมาพร้อมเงินเนี่ยพี่น้อง พี่ยูเพิ่นส่งมาให้เด้นี่ บ่คิดบ่ฝันพี่น้อง โทรศัพท์กะเพ ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่ยูหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เนาะ คอยสนับสนุน คือดีใจหลายเด้พี่น้อง อันนี้นะ ดีใจแฮง บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีมื้อนี้เนาะ บ่คิดบ่ฝันว่า สิได้พิณไวขนาดนี้เสียนะก็ในเมื่อในวันที่รอคอยเนาะ ได้พิณมากก็ยังได้ถือลอตเตอรี่อีก2ใบพี่น้อง คือบ่คิดบ่ฝันอีหลีก็ดีใจหลายพี่น้อง เอาบ่หลายใหญ่ห่างพี่น้องเข้าไปเบิ่งอันกันเลยพี่น้องสาวน้อยสิเฮ็ดก้อยเนื้อพี่น้องไปเบิ่งกันเลยจ้า มาจ้ะพี่น้องเฮามาลงมือก้อยเลยจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าซีนสาวน้อยไปลวกเลยเนาะพี่น้องลวกพอสำลานะพี่น้อง ถ้ากินดิบหลายก็บ่มันสิบ่ดีเนาะก็ไปลวกมาแล้วจ้ะ พอสำลาพอกรุบกริบ ใส่พริกผงเลยจ้ะพี่น้องพริกป่นนะคะ ใครมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเนาะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ตำบ่แหลกพี่น้องเอ้ยเม็ดหลายว่าแป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเพราะฉะนั้นใส่หลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ แป้งนัวนะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาพี่น้องน้ำปลานิดหน่อยเดี๋ยวมันจะเค็ม ขาดบ่ได้คือ ปลาร้าพี่น้องปลาแดกไหมพี่เริ่มพรคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะใส่เพี้ยพี่น้องหรือว่าขี้งัวนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋านี่เพี้ยมันเนาะพี่น้องหรือว่าขี้งัวนะคะขี้งัวเราจะกินขี้งัวนะวันนี้ มันเหม็นมากเลยนะทุกคนทีนี้เราก็ ใส่มะนาวพี่น้อง สาวน้อยเป็นคนบ่มักกินส้มหลายเนาะพี่น้องเนาะใส่เปียงเดียว ทีนี้เราก็เทผักลงไปเนาะผักที่เรา ซอยไว้นะพี่น้องผักชีต้นหอมผักเสริม สาวน้อยมักใส่ผักหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวบ่ว่าเฮ็ดหยังก็ได้ทีนี้เราก็โคเล่บัดนี้พี่น้องคน หน้าตาพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคือเก่าพี่น้องหลาย ว้าว ตาแซ่บบ่พี่น้องจ๋า นี่จ้าพี่น้องตอนนี้สาวน้อยก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้านี่ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้อง อันนี้ก็ น้ำต้มพี่น้องนี่ ต้มอันเลือดเนาะพี่น้องเขาให้เลือดมาแล้วก็ เอามากินกันเลยจ้าพี่น้อง เอามาพี่น้องมาจ้าพี่น้องจ้า ก้อยเนื้อพี่น้องแซ่บๆเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองนักเลงพอว่าซ่านพี่น้องมาจ้าพี่น้องมากินแซ่บๆนำสาวน้อยเด้อจ้าบ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศมากินแซ่บๆนำสาวน้อยจ้าพี่น้องจ้าเนี่ยก็มีน้ำต้มเนาะน้ำซุป นี่พี่น้อง ป้าแซ่บคักพี่น้องใส่ขี้งัวมันหน่อยหนึ่งอุ้ยขมๆหน่อยหนึ่ง พี่น้องมื้อนี้ฉลองพี่น้อง ฉลองดีใจหลายพี่น้องนี่ ได้พินในที่สุด วันที่เรารอคอยก็มาถึงนะคะพี่น้องวันที่สาวน้อยรอคอยก็มาถึงเนาะ ก็ ดีใจหลายพี่น้องก็ฉลองมื้อนี้ก็กิน ก้อยเนื้อเนาะพี่น้องแต่กินสองคนคือเก่า แล้วนางก็บ่เข้ากล้องก็กราบขอบพระคุณทุกคนเนาะ พี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจสาวน้อยเนาะ ที่เฮ็ดให้สาวน้อยมาถึงจุดนี้เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องแล้วก็ เฮ็ดเวลามาเกือบ3เดือนพี่น้องเก็บเหรียญเนาะเก็บเหรียญเกือบ3เดือนใน2เดือนกว่าแล้วแต่ว่า เพิ่นพินเพิ่นส่งให้วันที่เพิ่นส่งวันที่16เนาะเพิ่นส่งมาวันที่16ว่า เราจะส่งพินให้คุณนะประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วก็วันที่25เนาะพี่น้องเพิ่นฮอดพอดีพี่น้อง ก็ดีใจหลายเนาะ วันที่รอคอยเนาะกว่าสิได้นี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสาวน้อยเนาะก็คอยผลักดัน คอย ในทุกๆเรื่องเนาะ อันดับแรกก็อยากขอบคุณ ป้านาลุงเดอแล้วก็ พี่ท่า USA เนาะแล้วก็ พี่ตาล นะคะ ก็ขอบพระคุณ ที่คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้ขอบคุณหลายๆขอบคุณ เจ๊ปุ๋ยนะคะเจ๊ปุ๋ยแล้วก็เจ๊ทิพย์น้องดีแท็ก แล้วก็แม่ออน ยายกับตาพี่นิสาลอนดอนนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่นิสาแล้วก็พรยายพร แล้วก็ พี่ๆทุกคนเนาะที่เข้า มาเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยมาดูคลิปให้สาวน้อยเนาะก็ขอบคุณแล้วก็มี ป้าวันนะคะป้าวันคนสวยแล้วก็พี่กุจีนะคะแล้วก็
ยายไพยายก๊อก เจ้าพ่อน้อยน้าเอวป้าแมว พี่สุ แม่ดาวนะคะ แล้วก็ พี่นงนภัส พี่หลิว พี่สมปอง แล้วก็แม่เอม แล้วก็พ่อเจริญด้วยนะคะ
แล้วก็มีแม่เอ๋พี่ปูนะคะ ที่จำได้เนาะ แล้วก็ พ่อใหญ่โอเคพ่อใหญ่สมชายนะคะ แล้วก็พี่ตรี ป้าเดือนนะคะป้าเดือนลุงเชษนะคะ สาวพิมพ์บ่าวแรง บ่าวไข่ฟ้านะคะแล้วก็ ทุกๆคนนะคะทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้เนาะขอมัดรวมนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะถ้าไม่มีพี่น้องทุกท่านนะคะก็จะไม่มีสาวน้อยในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเนาะที่ทำให้มีวันนี้นะคะก็ดีใจมาก เว้าไทยเว้าลาวเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องดีใจหลายเอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างทีนี้กินกันเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็หิวแห้งแล้วพี่น้องเอามากินนำกันพี่น้องจวดจาดเลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันคำใหญ่ๆพี่น้องอาปากกว้างๆ แซ่บ ก็ขอบคุณหมดทุกผู้ทุกคนเนาะอ๋อ แล้วก็มีพี่วันเนาะขอบคุณพี่วันแม่ออนเนาะ ที่อยู่นำกันมาเนาะ พี่วัน UK เนาะ คุณยายกับวินนี่ นะคะคุณยายวินนี่แล้วก็มี พี่สไนเปอร์นะคะพี่สไนเปอร์ แล้วก็พี่เต๋า แล้วก็พี่ ลินดา พี่ลินดาแล้วก็ พี่มาม่าวันนะคะพี่มาม่าวัน คนใดที่สาวน้อยบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะอาจสิจำบ่ได้ก็ขอบคุณก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้าที่เฮ็ดให้สาวน้อยมีวันนี้เนาะถ้าบ่มีพี่น้องก็สิบ่มีสาวน้อยในมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ขอบคุณเด้อผู้ใดที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ อย่าน้อยใจเด้อพี่น้องเด้อก็กราบขอบพระคุณทุกคนนั่นล่ะจ้ะพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเนาะ ขอบคุณหลายๆแซ่บพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้า นี่ผักก็มี คือเก่าพี่น้องผักเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บเด้ เสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ้านอยู่ข้างถนน แซ่บคักเนาะเจ้า สาวน้อยบ่ใส่เลือดเด้พี่น้อง เลือดมันแดงเป็นตาย้านโพด แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บ แต่แนวแซ่บๆพี่น้อง เฮ็ดเองเนาะ แซ่บ สุดยอดจริงๆ แซ่บ เดี๋ยวกินน้ำเพื่อสุขภาพก่อนพี่น้อง น้ำเพิงมังนาวโซดาพี่น้อง น้ำเพื่อสุขภาพ อยากกินลินเอาอะไรอยากกินลินเอา อยากเมาลินเอง น้ำผึ้งมะนาวโซดาพี่น้อง น้ำเพื่อสุขภาพ สดชื่น น้ำอะไรไม่รู้ แต่กินลงไปแล้ว ตาส้มตาหวานเลยทีเดียว น้ำผึ้งมะนาวยี่ห้อนี้ มันแรง กินแล้วง่วง บอจะ ยกจ้ะ น้ำผึ้งมะนาวโซดา ผสมเป๊ปซี่ <laughs> อย่างแซ่บ อิ่มแล้วพี่น้องกินบ่หมดดอกนี่ ตาใหญ่กว่าท้อง กันสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเนาะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อจ้ะที่คอยผลักดันสาวน้อยมาโดยตลอดเนาะ ที่เฮ็ดให้สาวน้อยมีมื้อนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะพี่น้อง ร่ำรวย คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเนาะพี่น้อง สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย